กลุ่มคนที่ทำงานใน We Oneness
อืม
พยายามจะสื่อสารเรื่องหนึ่งให้ชัดที่สุดว่าพวกเราเชื่อมโยงถึงกัน
ใช่ connect เราเป็น oneness ใช่
ใช่เราเป็น oneness จริง
เออไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนใครเป็นยังไงอืม
ๆใช่ถ้าถามว่ารู้สึกอะไร ผมก็กลายเป็นว่าเหมือนผมเจอพวก
<laughs> มีคนเข้าใจกันใช่ไหมพวกเดียวกันแล้วพวกเราพวกเดียวกันเว้ย
ใช่เหมือน แบบเหมือนเหมือนเหมือนผมเจอพวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
พวกพวก หลุดโลกเหมือนกัน
ไม่หลุดไม่หลุด เราเป็นพวกเข้าใจโลก
หลุดเข้าไปในโลกของเราไงเรารู้จักตัวเองมากขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้ว่าจริง ๆ แล้วมัน connect กันหมดเราคือหนึ่งเดียวกัน
ครับ
เออ เห็นก๊อตพูดบ่อยๆนะไอ้เรื่องเราคือหนึ่งเดียวกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว สมมุติว่าเราลองจินตนาการว่าเราเอาตัวเองออกไปจากนอกโลก ซูมตัวเองออกไปจากนอกโลก ไปไกล
อืม อืม
เราจะพบว่าเราอยู่ในโลกก้อนเล็กๆแล้วนั่นเราไม่เป็น
อืม
oneness ได้ไง
อืม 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 ใช่ถ้ามองไปไกลๆมันก็คืออันเล็กๆอันเดียวเนาะ
เราเป็นเศษเสี้ยวที่อยู่
ของจักรวาล
ใช่ เราเป็นเศษเสี้ยวที่อยู่ในบอลเล็ก
เออ
ๆ ของจักรวาล
อืม เล็กมากยิ่งกว่ามดอีก
แล้วพอไปไกลอีกก็แทบจะไม่เห็นโลกแล้ว เพราะฉะนั้นเราเป็นแบบ
อืม
จึ้ง แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่เป็น
อืม
oneness
อืม
ego
อ่า ของแต่ละคน
ความ perception ความจำได้หมายรู้ของเรามันทำให้เรามีอัตตาตัวตน มันทำให้เรามีอีโก้อะไรเงี้ยนั้นนี่นี่คงเป็นเรื่องที่ We Oneness พยายามจะบอกว่าเฮ้ย บางทีความสุขมัน เริ่มขึ้นจากการแค่ลดอัตตาลง
อืม
แล้ว เขาเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นเข้าใจตัวเราก็เลยเข้าใจเขาไปด้วย
อืม เออ แล้วเราพี่ก็เลยเห็นว่าพอหลังจากที่เราทำงานกันสักสองสามปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
หลังๆก็มีคนมาพาก๊อตไปแบบชวนก๊อตไปพูดคุย แล้วก็ได้แบ่งปันความ รู้สึกจากข้างในที่เรียนรู้มาให้กับหลาย ๆ หลาย ๆ คนได้เรียนรู้
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ มันได้ต่อยอดอะไรยังไงบ้าง จากการที่เราได้เริ่มจุดประกายกัน
ผมว่า ข้อข้อดีก็คือว่า ผมผมว่ามันเป็นโชคดีที่เราเกิดในยุคที่สื่อเนี่ยมันมันเชื่อมโยงคนถึงกัน ก็เป็น oneness เหมือนกัน
อืม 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 อืมใช่ใช่
โซโซเชียลก็จัดว่าเป็น oneness อย่างหนึ่ง
อย่างพวกโซเชียลเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ทีนี้คนที่เขามี
connect
มีเชื้ออยู่แล้ว
อืม
มีเชื้อในการเข้าใจกฎธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เขาจะถูกสะกิดโดยสิ่งที่เนี่ยพวกเราทำกัน
อืม
เราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้ แต่เรากระตุ้นความนึกคิดของเขาได้
อืม อืม
ให้เขาเริ่มไป develop ตัวเองพัฒนาตัวเองจนถึงจุดที่เขาจะ เมื่อไหร่ที่เขาเจอจุดที่เขารู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
เขาจะเข้าใจสิ่งที่ผมบอกว่าเฮ้ย ในคนอื่นมีอะไร ในเรามีทั้งหมด
อ่ะจริงอันนี้จริง แต่เราบางทีเราไม่ได้มามองเนาะ
อืม ใช่แล้วพอเราพอเราเริ่มพอเราเริ่มเข้าใจอะไรทำนองเนี้ย เราไม่ต้องคอยสั่งตัวเองนะว่าเฮ้ยเมตตามากขึ้นมีความปราณีมากขึ้นอำนวยพรผู้อื่นมากขึ้นเราไม่ต้องมาสั่งตัวเองเลย แต่เป็นเพราะว่าเราเข้าใจตัวเองเราจึงพบว่าแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องการการได้รับการให้อภัย
อืม
ตัวเราเองก็ต้องการความเมตตาตัวเราเองก็ต้องการความปราณีจากผู้อื่นแล้วไฉนฉันจึงไม่ให้เรื่องพวกนี้แก่ผู้อื่นบ้าง
อืม จริงอันนี้จริงเลย
อืมมันมันคือแบบเราจะเจอตัวเองในมุมที่เราไม่ชอบแล้วมันทำให้เราก็ไม่อยากทำเรื่องนี้กับคนอื่นอีก
อืม อืม อืมมันจะเห็นชัดเนาะ
ครับ
เราจะรู้สึกได้